สวัสดีครับน้องๆทุกคนก็เจอกับพี่ป่านอีกครั้งนะครับ อันนี้ MWIT episode ที่ แปด แล้วนะน้อง ใน episode ที่ แปด เนี่ยเราจะมาดูที่เรื่องของอนุกรมกันอ่าข้อสอบข้อนี้เด็ดยังไงเดี๋ยวมาลองดูเลย โจทย์เนี่ยเขาให้มาบอกว่า s เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งส่วน root สองบวกหนึ่งส่วน root สามบวกไปเรื่อยๆถึงหนึ่งส่วนหนึ่งล้านคำถามอยู่ที่ว่าส่วนที่เป็นจำนวนเต็มของ s ส่วนสองเป็นเท่าไหร่ ทำไมข้อนี้พี่บอกว่ายากรู้ป่ะ อย่างแรกก่อนเลยนะ ถ้าน้องจำอนุกรมได้น้องเรียนอะไรบ้างครับ เลขคณิต ข้อนี้ครับลองดูซิผลบวกอนุกรมข้อนี้ใช่เลขคณิตป่ะ ไม่ใช่ ตัดทิ้งครับ ข้อนี้ลองดูดิ ใช่เลขาคณิตป่ะ ลำดับหรืออนุกรมเลขาคณิตเนี่ยใช่ไหมผลบวกเป็นอนุกรมเลขา ก็ไม่ใช่ ถ้าเลขคณิตต้องห่างคงที่ ถ้าเลขาต้องอัตราส่วนร่วมคงที่ ขวาหารซ้ายอ่ะพูดง่ายๆอัตราส่วนร่วมก็ไม่ได้ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบผสมอ่ะ ผสมที่เรารู้จักคืออะไรครับ เลขคณิตเลขาคณิตผสมกัน ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่ จะเป็นแนว telescopic ใช่ไหม telescopic ก็ไม่ใช่ครับ แนวนี้ก็ไม่ใช่ โอ้โห tele root ใช่ไหมอ่ะ tele root ก็ไม่ได้ ข้อนี้เลยยากตรงนี้แหละครับ เพราะมันไม่ตรงกับแนวที่เรารู้จักมาก่อนเลย จึงนำมาเสนอเป็น episode ที่แปดอ่ะแต่โจทย์ไม่ได้ถามว่าค่า s เป็นเท่าไหร่นะ โจทย์ถามแค่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มของ s ส่วนสองด้วยครึ่งหนึ่งของ s วิธีการเริ่มข้อนี้พี่บอกพวกเราแบบนี้ก่อน ในข้อนี้นะ พี่จะบอกเราว่าเราอยากหา s ส่วนสองก็ควรไปเริ่มที่สิ่งที่โจทย์ถามคือ s ส่วนสองก่อนอ่ะพี่พิจารณา s ส่วนสองฟังนะ แล้ว s ส่วนสองเนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เออจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยพี่หารสองไปทุกๆก้อนเลยได้ปะได้ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง บวกด้วยอะไรครับหนึ่งส่วนสองรูทสอง แล้วบวกด้วยหนึ่งส่วนสองรูทสามบวกไปเรื่อยๆครับก้อนสุดท้ายก็หนึ่งส่วนสองรูทล้านรูทล้านก็คืออะไรครับสิบยกกำลังหกทันปะ อ่ะได้แบบนี้ละนะทีนี้พี่ก็บอกว่าแล้วเราจะหา s ส่วนสองยังไงพี่บอกว่าอย่างน้อยๆนะ ก้อนแรกพี่เขียนอย่างนี้ได้ปะมันเป็นหนึ่งส่วนสองแต่ถ้าพี่อยากเขียนให้มันเหมือนกับเพื่อนๆมันหน่อยพี่เขียนเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วคูณรูทหนึ่งได้ปะก็คือหนึ่งส่วนสองอยู่ดี แสดงว่าถ้าก้อนที่ n มันจะเป็นรูปทั่วไปคือหนึ่งส่วนสองรูท n แน่ๆเลยอ่ะฟังนะพี่ก็จะบอกว่างั้นแสดงว่าตัวที่ n ครับ ตัวที่ n ของไอ้ผลบวกเนี่ยมันคืออะไรเลยมันต้องหน้าตาแบบนี้แน่เลยคือหนึ่งส่วนสอง root n เฮ้ยพอได้แบบนี้เสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าแต่ตรงเนี้ย เราก็สามารถมองเป็นนะครับสามารถมองเป็นหนึ่งส่วนด้วย root n บวก root n ก็ได้ root n บวก root n ไงก็ได้สอง root n ป่ะ คำถามคือปัญหาเนี่ยเราจะแก้ยังไงให้มันหาค่าได้เพราะมันไม่ใช่เลขคณิตเลขาคณิตหรือตัวอื่นที่รู้จักเลยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการบีบครับทฤษฎีการบีบที่หลายคนอาจไม่เคยเรียนมาในชั้นม.ต้นไม่แปลกครับในเนี้ยมันเป็นเรื่องของมหาลัยเรื่องการบีบจะเรียนยาวๆเลยในมหาลัยแต่ในม.ต้นสามารถตัดบางส่วนที่ง่ายออกมาออกเป็นข้อสอบแข่งขันได้อ่ะลองดูข้อนี้ไปพร้อมพี่เลย ถ้าพี่จะใช้ทฤษฎีการบีบหรือ squeeze นะครับฟังดีๆนะอ่ะ squeeze หรือการบีบนะครับ S Q U นะครับ E E Z E นี่เราจะบีบ ใช้ squeeze คือการบีบบีบยังไงบีบให้ค่าที่เราอยากได้อยู่ระหว่างสักสองค่าที่เรารู้จัก เช่นถ้าพี่อยากได้ว่าหนึ่งส่วน สอง n เนี่ยคืออะไรพี่อยากได้ค่านี้นี่คือค่าที่แท้จริงสอง root n โทษทีสอง root n คือค่าที่แท้จริงที่เราอยากได้ แต่ เราหาตรงๆไม่ได้พี่ก็เลยบอกว่าพี่จะไปบีบว่า ค่าจริงๆเนี่ยมันอยู่ระหว่างสองอันนี้ ถ้าสมมุตินะ ลองนึกภาพนะเราอยากจะบีบเราควรจะบีบเป็นอะไรที่เรารู้จักถูกปะเช่นถ้าเรารู้จักกับ tele root เราก็น่าที่จะบีบให้มันเป็น tele root ได้ในที่สุดคำว่า tele root คืออะไร telescopic เป็น root ก็คือเป็น root บวกลบ root อย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกๆก้อนไปเรื่อยๆ พี่ก็มาลองนั่งคิดนะเอ๊ะไอ้หนึ่งส่วน root สองอ่าหนึ่งส่วนสอง root n เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งส่วน root n บวก root n มันเท่ากันเลยนะมันเท่ากันเลย แสดงว่าถ้าพี่อยากให้มันมากกว่าค่าจริงนิดหนึ่งย้ำว่านิดหนึ่งนะ พี่เขียนแบบนี้ได้ปะ หนึ่งส่วน แทนที่จะเป็น root n บวก root n นะพี่เขียนเป็น root n บวกด้วย root n ลบหนึ่งได้ปะ ถามว่าทำไมอ่ะก็นึกง่ายๆครับถ้าตัวส่วน มันน้อยลงไปนิดหนึ่งเพราะตรงเนี้ยมัน root n ลบหนึ่งไงของจริงมันคือ root n ถูกปะแล้วเราลบให้น้อยลงไปนิดหนึ่งมันก็จะทำให้ค่าของเศษส่วนเนี้ยมากขึ้นกว่าความจริงอยู่นิดหนึ่ง และบีบด้วยทางซ้ายมือคือค่าที่น้อยกว่าค่าจริงๆนิดหนึ่งพี่ก็มาเพิ่มตัวส่วนแต่เพิ่มให้มันเป็นลักษณะ tele root มันจะได้คิดได้ง่ายพี่เพิ่มตัวส่วนยังไงครับพี่มองก้อนแรกเป็น root n บวกหนึ่งแล้วบวกด้วย root n เหมือนเดิม ฟังดีๆนะ ก้อนหน้าเนี่ยพี่เพิ่มตัวส่วนให้มากขึ้นการเพิ่มตัวส่วนค่ารวมของเศษส่วนส่วนมากขึ้นค่าก็จะน้อยลงน้อยลงนิดนึงครับกว่าค่าจริงเห็นป่ะนั่นแหละเราจะบีบด้วยให้มันกลายเป็น tele root ในที่สุดดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าบีบอย่างนี้ได้ค่าที่เราอยากได้ครับก็คือตรงกลางแบบนี้เนาะพี่ conjugate ก่อนอ่ะดังนั้นหนึ่งส่วนสอง root n ถ้า conjugate นะครับ conjugate ข้างขวาครับคูณด้วย root n ลบ root n ลบหนึ่งทั้งบนทั้งล่างมันจะเหลือแค่ root n ลบกับ root n ลบหนึ่งข้างล่างครับส่วนหนึ่งนะเพราะมันตัดกันแล้วเหลือหนึ่งเลยไม่ต้องเขียนข้างซ้ายมือ conjugate ด้วย root n บวกหนึ่งลบ root n บนล่างอ่ะมันก็จะกลายเป็น root n บวกหนึ่งลบ root n ส่วนก็เป็นหนึ่งครับไม่ต้องเขียนจัดแล้วสวยมากเด็ดมากอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจัดแล้วสวยขนาดนี้นะพี่บอกเลยว่าเดี๋ยวขอแอบคิดก่อนค่าจริงๆคือตรงนี้แหละแต่พี่จะแอบคิดทีละข้างก่อนด้วยการบีบพี่ขอดูพิจารณาที่กรอบสีน้ำเงินก่อนในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับค่านะครับจริงๆมันจะมากกว่ารูปทั่วไปคือรูทลบรูทแบบนี้พี่ก็บอกว่าอ่ะเริ่มที่สีน้ำเงินเลยค่าจริงของเราคือใครครับคือ s ส่วนสองถูกไหมอันนี้แค่พจน์เดียวนะคือตัวที่ n แต่เวลาเราเขียนจริงๆเราจะเขียนว่ามันคือ s ส่วนสอง s ส่วนสองต้องมากกว่าต้องมากกว่ามากกว่ารูปแบบนี้รูปแบบนี้คืออะไรครับคือน้องแทนถูกไหมครับแทนทีละตัวตั้งแต่ n เป็นอะไรครับ n เป็นหนึ่งจนกระทั่งถึงอะไรครับถึงตัวสุดท้ายอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องลองแทน n เป็นหนึ่งก่อนตรงนี้จะกลายเป็น root หนึ่งบวกหนึ่งได้ root สองแล้วลบ root หนึ่งถูกไหมรูปทั่วไปแล้วถัดไปก็บวกด้วยแทน n เป็นสองก็จะกลายเป็นอะไรครับ root สามลบ root สองแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพอน้องบวกไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วฟังนะตัวสุดท้ายน้องแทนถึงอะไรพี่บอกว่าอย่าเพิ่งเขียนตัวสุดท้ายเขียนตัวรองสุดท้ายก่อนแล้วมันจะสวยตัวรองสุดท้ายเนี่ยพี่บอกว่าถ้าถ้าถ้า n เป็น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า n บวกหนึ่งก็จะกลายเป็น root สิบกำลังหกหรือ root ล้านถูกไหมครับแล้วบวกด้วยนะครับอ่าตรงนี้ลบด้วย root ของอะไรครับของล้านไงนะครับแต่ว่าตรงนี้มันล้านลบตัวนี้ n เป็น เก้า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  เก้าแสนนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะโอเคได้แบบนี้แหละถูกไหมมันอยู่ในรูป root n บวกหนึ่งลบ root n เหลือก้อนสุดท้ายอีกก้อนหนึ่งคืออะไรครับก้อนสุดท้ายก้อนสุดท้ายจะเกิดที่ n เป็นล้านถ้า n เป็นล้านข้างหน้าจะกลายเป็น root ของล้านบวกไปอีกหนึ่งแล้วลบด้วย root n ก็คือนี่ไงครับลบด้วย root ล้านเห็นปะอ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับพี่บอกว่าสบายแล้วลองดูนะพอมันกลายเป็นแบบนี้มันจะเกิดการตัดทอนที่สวยงามได้สังเกตว่าตัวหน้า พจน์หน้าจะไปตัดตัวหลังของวงเล็บถัดไป ตัวหน้าจะไปตัดตัวหลังของวงเล็บถัดไปเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวหน้าจะไปตัดตัวหลังของวงเล็บถัดไปตัวหน้าบวกกันถูกไหมไปตัดกับลบเห็นไหมมันจะเหลืออยู่แค่สองก้อนเองเว้ยน้องคือก้อนไหนครับก้อนนี้ครับรูทลบหนึ่งกับก้อนนี้ครับเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วอ๋อ โอเคโอเคถ้าคิดฝั่งสีน้ำเงินนะ s ส่วนสองค่าจริงๆเลยมันจะมากกว่าสองอันสีเหลือง แต่ถ้าเราลองไปคิดนะครับสีชมพูอ่ะอีกอันหนึ่งพี่จะคิดข้างสีชมพูนี่คิดคู่นี้บ้าง ถ้าเราลองมาคิดคู่นี้เกิดอะไรขึ้น คู่เนี้ยค่าที่แท้จริงคือ s ส่วนสอง มันจะต้องน้อยกว่ารูปแบบนี้แน่นอนรูปแบบนี้ก็คือเริ่มจากการแทน n เป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นอะไรครับรูทหนึ่งลบรูทศูนย์ บวกด้วยถัดไปครับแทน n เป็นสองก็จะกลายเป็นรูทสองลบรูทหนึ่ง เห็นปะ แบบนี้บวกไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งถึงอ่ะตัวรองสุดท้ายก็คืออะไรครับ n เป็น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะตรงนี้นะครับ root n ก็คือ root เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ยแล้วลบด้วย root n ลบหนึ่งมันก็จะกลายเป็น เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถูกไหม อ่ะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็บอกต่อว่ามันจะบวกตัวสุดท้ายเมื่อ n เป็นล้านแปลว่าตรงนี้ก็คือ root ของสิบกำลังหกถูกป่ะแล้วลบกับ root ของ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่าโอเคป่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอเคทีนี้พอเราสังเกตอันข้างสีชมพู ตัวหน้าจะไปตัดตัวหลังของพจน์ถัดไปอีกแล้วเห็นปะตัวหน้าตรงนี้นะน้องตัดตัวหลังพจน์ถัดไปตัวหน้าตัดตัวหลังพจน์ถัดไปตัวหน้าตัดตัวหลังพจน์ถัดไปตัวหน้าตัดตัวหลังพจน์ถัดไปเหลือแค่ไข่ข้อนี้ สีชมพูจะเหลือแค่สีเขียวๆที่พี่ไฮไลท์คือรูทศูนย์ติดลบอยู่นี้กับรูทตัวนี้ครับสิบกำลังหก พอได้แบบนี้ปุ๊บนะโอ้โห รู้และเอามาสรุปเอามาสรุปนิดนึง จากการคิดสองค่าว่ามันบีบอยู่ระหว่างอะไรแล้วพี่ก็เอามันมาสรุปทั้งหมดแหละ ว่าว่า s ส่วนสองของเราเนี่ยมันต้องน้อยกว่า น้อยกว่าอะไรครับนี่ไงข้างขวามือดูสีชมพูก่อนเลยน้อยกว่ารูทล้าน ถูกไหมสีเขียวๆที่เหลืออยู่ลบกับรูทศูนย์ ถูกปะ ข้างซ้ายมือ s ส่วนสองเราต้องมากกว่านี่ไงครับรูทล้านบวกหนึ่ง แล้วลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย root หนึ่งนั่นเอง ทันปะพอได้แบบนี้ปุ๊บนะโอ้โหไฮไลท์ให้น้องดูอีกทีก็ได้เผื่อใครตามไม่ทันตรงนี้คือมาจากสีเหลืองเนี่ยที่เราคิดไฮไลท์สีเหลืองไว้และอันนี้คือสีเขียวที่เหลืออยู่ เห็นนะจากตรงนี้นะ s ส่วนสองคือค่าที่แท้จริงเว้ยแต่เราประมาณด้วยการใช้เทคนิคการบีบแล้วสวยเลยเพราะข้อนี้นะ root สิบกำลังหกหรือ root ล้านมันคือ หนึ่งพัน ครับ ตรงกลางค่าที่แท้จริงคือ s ส่วนสองด้านซ้ายมือ root ล้านแต่บวกอีกแค่หนึ่งอ่ะเอาจริงๆป่ะ root ล้านคือพัน ถ้า root ล้านบวกหนึ่งก็พันนิดๆป่ะพันกับอีกนิดเดียวพันกับอีกนิดเดียวแล้วลบด้วยหนึ่งมันจะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถูกไหมนิดนิด คำตอบคือตรงข้างซ้ายจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านิดๆข้างขวาได้พันหนึ่งคำถามถามง่ายๆเลย งั้นส่วนที่เป็นจำนวนเต็มฟังนะส่วนที่เป็นจำนวนเต็มของ s ส่วนสองจะเป็นเท่าไหร่ s ส่วนสองพี่มั่นใจแน่นอนแล้วถ้าเขียนมาขนาดนี้นะ ถ้าข้างซ้ายคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านิดๆข้างขวาคือพันหนึ่ง s ส่วนสองเลยนะมั่นใจมากๆแล้วว่าค่าของมันที่แท้จริงเนี่ยต้องเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากว่ากว่าไม่รู้ว่ากว่าขนาดไหนแต่โจทย์ถามแค่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มจบน้องข้อนี้ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มน้องตอบได้เลยครับว่ามันคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองเห็นปะไม่จำเป็นต้องรู้ค่าที่แท้จริงเพราะโจทย์ถามแค่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มฝากข้อนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งข้ออยากแนะนำให้เรารู้จักอนุกรมที่ยากขึ้นให้เห็นเทคนิคการบีบค่าบีบค่าด้วยค่าสองค่าที่เรารู้ว่ามันสวยแล้วค่าที่แท้จริงอยู่ตรงกลางโอเคปะนี่คือ episode ที่แปดแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับสุดท้ายว่า episode ที่เก้าเราจะมาเจอกับอะไรต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามดูดีๆนะใครที่ทำมาเรื่อยๆทุก episode เราจะเห็นเลยว่ามันมีแนวต่างๆที่เราอาจไม่เคยเห็นฝึกทำแล้วติดตามอันสุดท้ายที่ episode เก้าโอเคปะอ่ะไว้เจอกันนะน้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับ